สวัสดีค่ะ เจ๊เดือนมาอีกแล้วค่ะ พอดีวันนี้เจ๊เดือนนะคะ ต้มข้าวต้มค่ะ จากนี่ค่ะ ข้าวกล้องมหัศจรรย์ ตราขันทอง ของทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว จากทำธุรกิจเหมือนกันค่ะ ข้าวเหนียวสันป่าตอง ยี่ห้อขันเงินนะคะ เจ๊เดือนทำนี่ค่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มผสมระหว่าง ข้าวกล้อง มหัศจรรย์ กับข้าวเหนียวสันป่าตอง ใช้ข้าวกล้องเยอะหน่อย ข้าวเหนียวเล็กน้อย ก็จะได้ข้าวต้มที่หนืดหนืดหนุบหนุบโอ้ อร่อยมากค่ะ แล้วก็เจ๊เดือนก็ใส่นี่นะคะ ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ เมล็ดลินิน เพื่อเพิ่มประโยชน์ให้กับข้าวต้มของเรา รับรองค่ะ ทานแล้วติดใจ อร่อยมาก ไม่ต้องมีกับอะไร น้ำปลาอย่างเดียวก็ยังอร่อยเลยค่ะ